ช่องเคไทยสวัสดีครับ คลิปนี้พามาเที่ยวที่วัดเขาประทุนนะครับ ที่ ที่ไหนนะที่ชลบุรีหรือระยองที่นี่
เขาชะเมาระยอง
เขาชะเมาใช่ไหมเขาชะเมานะครับระยองนะครับ วัดเขาประทุนนะครับ นานๆทีจะมีผู้ช่วยนะครับ <laughs> มีผู้ช่วยสาวสวยมาด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ ก็คือแฟนผมเองนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้มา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 ไหว้พระกันนะครับ ที่วัดเขาปั๊บเอ่อเขาประทุน นะครับ ก็นี่ครับด้านหลังเนี่ยมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว คลิปนี้จะพาชมนะครับ ว่าในวัดที่นี่มีอะไรนะครับ แต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้ที่มานะครับ ตรงทางเข้าถ้ำด้านนู้นนะครับ ไม่มีน้ำนะฮะไม่มีน้ำก็คืออดนั่งเรือนะอดนั่งเรือเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถามหลวงพ่อท่านหลวงพ่อท่านว่า ปกติมันน่าจะมีนะนะครับ แต่ช่วงนี้ฝนตกน้อยนะครับฝนตกน้อยน้ำก็เลยไม่ค่อยขังนะฮะ แต่ก็สามารถเข้าไปเที่ยวชมถ้ำภายในได้นะครับ แต่ก็เดินเดินลอดไปได้เลยนะครับ ระยะทางประมาณสักแปดสิบเอ็ดเมตรบ้างนะฮะท่านเท่าที่หลวงพ่อท่านบอกนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ ตั้งใจตั้งใจจะมาจะมาลงเรือลอดลอดถ้ำนะครับลอดถ้ำวันนี้ก็อดนะครับอดเลยนะครับ แต่ไหนๆมาแล้วนะครับ ก็จะพาเที่ยวชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตรงทางที่เราจะเดินเข้าไปในวัดนะครับ
อุ้ยมีหลายตัวที่มีลูกเกาะท้อง
ที่นี่จะมีฝูงลิงนะครับซึ่งทางวัดเขาก็มีป้ายเตือนให้เก็บของหลังรถให้ดีนะครับ
ต้องให้ยักษ์ลงมาเล่าจับมัน กล้วย
แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเขามีเจ้าหน้าที่ดูแลนะฮะ เขาแนะนำว่าอย่าพยายามเดินกำมือหรือทำมือทำไม้ที่เหมือนมีอะไรในในมือเรานะครับ เดี๋ยวเขาจะมาแย่งนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะมีจุดที่ทำบุญฮะซื้อดอกไม้ธูปเทียน
ของเราตกกระปิดกระปอยน้ำไม่ไม่ท่วมไม่ท่วมไอเนี่ยทุกทีถ้ำ
ก็แวะทำบุญกันหน่อยนะครับ
ต้องรอน้ำท่วมถ้ำ แล้วเมื่อก่อนเรามีเรือไงฮะ
วันนี้ไม่มีน้ำเหรอ
ไม่มีมาเดือนเก้าเดือนสิบเนาะ
อ๋อหรือต้องมาอีกรอบนึง
จ้ามาเลยนะ
หนูว่าอยากอยากมา
นั่ง อยาก adventure
มา ใช่แบบมันไม่ได้อารมณ์เลยเนี่ยแฟน
ใช่ไหม
เจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำนะครับว่า วันนี้ไม่มีน้ำนะครับ ตามที่ผมได้พูดไว้นะฮะ นี่คือบริเวณด้านหน้าของถ้ำนะครับถ้ำวัดเขาพระประทุนแห่งนี้นะครับ ก็เป็นลานกว้างนะครับลานกว้างนะฮะ ตรงฝั่งซ้ายมือนี้นะครับ ก็จะเป็น ทางเข้าถ้ำนะครับ ตัวนี้เป็นถ้ำที่อยู่ด้านบนก่อนนะครับจะจะมีเป็นสองส่วนนะฮะ ในในในถ้ำเขาประทุนแห่งนี้นะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนแรกนะครับ ที่เราจะเข้าไปเที่ยวชมไปไหว้พระกันภายในถ้ำนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ผมจะแยกเป็น อี พี ที่สองนะครับ ซึ่งเป็นทางขึ้นไปเขาด้านบนนู้นนะครับ ภายในบริเวณถ้ำนะครับ ก็ร่มรื่นนะครับ ที่เห็นนี่คือเป็นถ้ำจริงนะครับ เป็นหินจริง เป็นหินของภูเขาจริงๆนะครับ ไม่ใช่ถ้ำจำลองเป็นถ้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับ ตัวนี้คือถ้ำจริงนะครับ จะเห็นว่าหินนี่ค่อนข้างสวยทีเดียวนะฮะ ภายในบริเวณถ้ำก็ตกแต่งได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ มีองค์พระประธานตั้งอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ไหว้พระขอพรก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเที่ยวชมภายในนะฮะ สวยงามมากนะครับ ในบริเวณปากถ้ำแห่งนี้นะฮะ หลังจากที่ไหว้พระตรงบริเวณปากถ้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปภายในนะครับ ด้านในโน้นนะครับมองเข้าไปก็ ภายในถ้ำก็ประดับประดาด้วยแสงไฟนะครับส่องสว่างสำหรับ นักเดินทางหรือผู้ที่มาเที่ยวชมวัดนะครับ ก็สวยงามมากนะครับนี่ครับหินนะฮะ เป็นลักษณะของหินย้อยนะครับ กระทบกับแสงไฟที่สาดส่องมานี่ สวยงามนะครับสวยงามมากเป็นธรรมชาตินะครับ ที่นี่เขาก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยนะครับ บริเวณผนังด้านบนของถ้ำเนี่ยฮะ เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับสวยงามนะครับแล้วก็เขาที่นี่ก็ ค่อนข้างร่มรื่นนะครับเข้ามาภายในนี้อากาศค่อนข้างเย็นเย็นมากเลยนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีองค์พระแก้วมรกตนะครับ มีองค์พระตั้งอยู่นะครับก็เดี๋ยว กราบไหว้ขอพรก่อนนะครับ ขอให้การเดินทางมาไหว้พระมาเที่ยวชมเข้า ที่เขาพระประทุนแห่งนี้นะครับ จงมีแต่ความ ราบรื่นนะครับไม่มีอุปสรรคใดๆนะฮะ ยิ่งมองยิ่งสวยนะครับ ไม่ผิดหวังเลยนะครับเอ่อถ้ำเขาประทุนแห่งนี้นะฮะ เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ คนที่เห็นเดินอยู่ข้างหน้านะไม่ใช่ไกด์นะครับ ก็คือมาด้วยกันกับผมนี่นะเป็นเป็นเป็นแฟนผมเองนะฮะ ตรงฝั่งนี้ก็จะมี ทางลอดต่ำลงไปนะครับเป็นถ้ำโบสถ์นะที่ป้ายบอกเป็นถ้ำโบสถ์นะครับ เดี๋ยวลงไปดูกันหน่อยนะว่าข้างข้างล่างนี้มีอะไร ก็จะเป็นถ้ำอีกห้องหนึ่งนะครับเป็นถ้ำอีกห้องหนึ่ง ที่อยู่ต่ำกว่าระดับเมื่อกี้ลงมานะครับ ซึ่งแต่ละจุดแต่ละห้องนี้ ทาง ทางวัดเขาพระประทุนแห่งนี้เขาก็ มีการจัดวางองค์พระพุทธรูปต่างๆนะครับให้มาสักการะกราบไหว้นะครับมาปิดทองกันนะครับ แต่ละจุดของของตัวถ้ำนะครับหินนี่ค่อนข้างสวยนะครับสวยสวยงามมากนะครับ ไม่ผิดหวังเลยนะครับที่ที่ที่ได้มาถ้ำแห่งนี้นะครับ ยิ่งมองยิ่งสวยนะฮะ แต่ละจุดแต่ละมุมของถ้ำนะครับที่มีพื้นที่เนี่ยทางทางทางวัดเขาก็จะเอาองค์พระต่างๆมาตั้งเรียงรายไว้นะครับ เดี๋ยวกลับขึ้นมานะครับกลับขึ้นมาด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดินต่อเข้าไปด้านในอีกทีนะฮะ ถ้ำนี้เข้าไปได้เรื่อยๆนะครับเดินเดินเดินเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับค่อนข้างจะลึกพอสมควรนะครับ เป็นห้องโถงกว้างใหญ่นะฮะห้องโถงกว้างนะครับ เป็นลานกว้างเลยนะฮะ แต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยนะครับแต่ละมุมของของถ้ำนะครับ เขาก็จะมีองค์พระมี เจ้าแม่ต่างๆนะครับมาตั้งนะครับให้เรามาสักการะมาขอพรนะครับ ยังไปต่อได้อีกนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นทางเดินขึ้นไปนะครับ ดูซิว่าเราจะไปเจออะไรข้างข้างหน้านู้นนะฮะ ป้ายเขาบอกว่าตรงนี้คือจุดถ่ายรูปช่องแสงพญานาคนะครับ ก็ น่าจะเป็นแสงพระอาทิตย์นะครับถ้ามาตรงกับเวลาที่พระอาทิตย์ มารับกับมุมนี้พอดีนะครับถ่ายรูปคงจะสวยนะครับแต่วันที่ผมมานี่ฟ้าปิดนะฮะฟ้าปิดแล้วก็ เวลาไม่ได้กันนะครับ ในบริเวณนี้ก็ยังมีองค์พระนะครับตามซอกมุมต่างๆนะครับ ถ้ำเขาประทุนนะครับเป็นถ้ำที่สวยนะครับเป็นถ้ำจริงนะครับเป็นหินจริงเป็นภูเขาเลยนะครับ ภายในนี้ก็เป็นห้องโถงกว้างนะครับกว้างใหญ่นะครับ พื้นด้านล่างนี้ทางวัดเขาก็ ปูทางเดิน ให้ คนที่มาท่องเที่ยวมาเที่ยวชมวัดมากราบไหว้พระเดียเดินนะครับเดินสบายทีเดียวนะครับ ภายในก็ตกแต่งด้วยแสงไฟนะครับสวยงามระยิบระยับ หินสวยมากนะครับแล้วก็มีองค์พระภายในบริเวณถ้ำนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่มาถ้ำเขาประทุนนะฮะก็ไม่ผิดหวังนะครับ นักท่องเที่ยวแล้วก็พุทธศาสนิกชนที่เดินมากราบไหว้พระมาขอพรจาก วัดแห่งนี้นะครับก็มาไม่ขาดสายมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับมองออกไปมุมค่อนข้างกว้าง นะครับหินสวยงามมากนะครับหินสวยงามมาก สำหรับ ใครที่มาเที่ยวระยองนะครับ ถ้ำเขาประทุนแห่งนี้ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะครับเป็น unseen เลยนะครับเท่าที่ผมมองด้วยตาตอนนี้นะฮะ ผมเดินเดินอยู่เนี่ยนะครับผมยังอดมองเพดานถ้ำไม่ได้เลยนะครับ ต้องเงยหน้าขึ้นมองเพดานถ้ำอยู่บ่อยๆอยู่เรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าหิน หินสวยนะครับมันมันสะดุดตามากนะครับ เดี๋ยวมาถึงถ้ำบริเวณส่วนที่สองนะครับของถ้ำเขาประทุนนะครับ ตรงนี้ปกติจะมีน้ำนะครับเนี่ยฮะตรงที่แฟนผมยืนอยู่เนี่ยนะครับ ปกติบริเวณนี้น้ำจะท่วมนะครับ ซึ่งถ้ามีน้ำนะครับจะมีเรือให้เรานั่งบริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะนั่งเรือลอดลอดทางเดินนี้นะครับ แต่วันที่ผมมาเนี่ยไม่มีน้ำนะครับน้ำแห้ง ก็ต้องเดินเข้าไปนะครับระยะทางตรงนี้ หลวงพ่อท่านบอกว่าประมาณแปดสิบ แปดสิบเอ็ดเมตรโดยประมาณนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ ใจผมก็อยากจะมาล่องเรือนะครับคงจะได้ฟีลได้อารมณ์ อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับในเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยไม่มีน้ำก็สามารถเดินเข้าได้นะครับ นี่ครับตรงนี้นะฮะ ปกติน้ำจะท่วมขังนะครับอยู่ระดับประมาณเอวนะฮะประมาณเอว
เย็นสบายมาก
วันนี้ที่มา ไม่มีน้ำเลยครับ น้ำแห้งหลวงพ่อท่านบอกว่า มันน่าจะมีนะแต่ฝนตกน้อยน้ำเลยไม่ค่อยขัง ก็เลยกลายเป็นทางเดินที่เป็นพื้นดินแห้ง
อากาศเย็นสบายมากเลย
ระยะทางตรงนี้ประมาณแปดสิบเอ็ดเมตร เท่าที่หลวงพ่อท่านบอกครับแปดสิบเอ็ดเมตร วันนี้น่าเสียดาย ตรงนี้ไม่มีน้ำนะปกติเขาจะ ล่องเรือเข้ามา
เชิญเลยครับสวยงามมาก
ตรงนี้คือช่องที่ เราเดิน ทะลุขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ น่าเสียดายนะครับ อย่างที่บอกนะครับ คือ มันที่มาเนี่ย ตรงนี้ไม่มีน้ำนะครับ ปกติจะต้องนั่งเรือเข้ามา ก็เลยอดได้บรรยากาศอดได้ฟิลนั้นเลยนะครับ ตรงบริเวณนี้เป็น พื้นราบนะครับ เป็นพื้นราบ ซึ่งทางวัดก็ได้ ตกแต่ง ปูพื้นนะครับ อย่างดีเลยนะฮะ มีที่นั่งพักผ่อนสำหรับประชาชนที่มาท่องเที่ยวนะครับ เป็นคล้ายๆหลุมนะครับ เป็นคล้ายๆหลุมด้านบนเปิดนะฮะ บริเวณ โดยรอบของของลานแห่งนี้นะครับ จะเป็นภูเขาล้อมรอบทั้งหมดเลยนะฮะ ด้านบนเปิดนะฮะ มีต้นไม้ขึ้นนะครับ อากาศภายในนี้เย็นเย็นสบายมากๆเลยนะครับ ภายในบริเวณลานนี้ก็จะมีองค์พระ ที่ทางวัดจัด วางไว้นะครับ ให้สักการะขอพรก็ มีเยอะนะครับ นี่ครับร่มรื่นมากนะครับ มีต้นไม้ขึ้นนะฮะ เป็นคล้ายๆหลุม หลุมลึกลงมาจากด้านบนนะครับ แต่ด้านบนนี้เปิดเปิดโล่งนะครับ แสงแดดสามารถที่จะส่องส่องลงมาจนถึงพื้นได้นะฮะ ตรงส่วนนี้ก็จะมีช่องนะครับ เป็นช่องเป็นถ้ำอีกทีอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ว่า ถ้ำแห่งนี้นะครับ แห่งที่สองของ เขาประทุนแห่งนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ก็ดูจาก สภาพแวดล้อมนะครับ ก็ ไม่ต่างจากถ้ำที่อยู่ด้านนอกที่เราเข้าไป เที่ยวชม ก่อนหน้านี้นะครับ ตรงนี้คือหินจริงนะครับ หินจริง เป็นหินภูเขาจริงๆนะครับ ก็จะมีทางเดินลอดเข้าไปนะฮะ ภายในนี้ก็จะมี ลานซึ่งทางวัดก็ได้ จัดตั้งในส่วนของ รูปเหมือนเกจิอาจารย์นะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ มีองค์พระพุทธรูปเป็นพระประธานอยู่ด้านบนนะฮะ ก็ขอพรนะครับ ขอพรกราบไหว้ท่านนะครับ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีช่องเข้าไปอีกเรื่อยๆนะครับ เป็นถ้ำเป็นอุโมงค์เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ในบริเวณนี้การประดับไฟก็อาจจะห่างๆนะครับทำให้บรรยากาศมันมืดๆครึ้มๆนิดนึงนะครับ ก็ได้บรรยากาศดีนะครับ นู่นนะครับ มองเข้าไปข้างในนู่นจะเป็นช่องทางเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันนะครับว่า ถ้ำเขาประทุนแห่งนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตามซอกหินต่างๆ ก็จะมีองค์พระที่เขามาจัดตั้งวางเรียงรายกันนะครับ ก็จะมาเจอองค์พระตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นองค์พญานาคนะฮะ
เจ้าปู่พญานาคาธิบดีศรีสุทโธ
สวยงามนะครับ สวยงามมากนะฮะ
องค์พญานาค
ทีนี้เขาก็
หลวงปู่ศรีสุโธ
ประดับประดาไฟที่เป็นสีนะครับ มีสลับสีกันค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวลึกเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ นู่นนะครับ มองเข้าไปข้างในนู่นนะฮะ วันที่ผมมานี้ ตอนนี้ยังไม่มีคนนะครับ มีผมกับแฟนผมสองคนแค่นั้นเองนะครับ บรรยากาศค่อนข้างเงียบนะฮะ เงียบเงียบมาก ถ้ำนี้เดินเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ เดินเข้าไปได้เรื่อยๆ จริงๆเราเราเดินเข้าไปไม่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ที่มันเป็นช่องเล็กๆนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ ซึ่งมันยังไม่มีแสงไฟนะฮะ เราได้เดินออกมาก่อน เพราะว่า ภายในนี้เราได้เห็น พวกค้างคาวนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นกลิ่นมูลมูลค้างคาวค่อนข้างแรงนะครับ เราก็เลยไม่เข้าไปนะฮะ นี่เราก็เดินย้อนกลับออกมานะครับ
เป็นช่อง เล็กช่องน้อยเข้าไป
เป็นหินที่สวยสวยงามมากนะครับ ภายในถ้ำแห่งนี้นะฮะ ก็น่ามาศึกษาน่ามาค้นคว้านะครับ ที่นี่เขาก็เปิดให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยนะครับ นี่ฮะ หินบริเวณนี้สวยสวยงามมากนะครับ เป็นคล้ายๆหินย้อยนะฮะ บรรยากาศตอนนี้นะครับ ก็คือ ภายในบริเวณถ้ำเขาประทุนทั้งหมดนี่นะครับ มีผม กับแฟนผมอยู่แค่สองคนเท่านั้นเองนะฮะ
ก็ค่อนข้างเงียบนะครับแล้วเราจะเดินสำรวจสำรวจไปเรื่อยๆนะฮะว่าภายในถ้ำนี้มีอะไร บางจุดต้องต้องต้องเดิน โน้มตัวนะครับถึงจะเข้าไปได้นะครับเพราะว่าช่องมันเล็กช่องมันมันแคบนะครับ แต่มันก็เป็นทางเดินเข้าไปได้นะครับซึ่งซึ่งซึ่งเราก็ต้องเข้าไปดูนะครับว่าเขามีอะไรนะครับ นี่นี่เราก็ลอดช่องเข้ามาอีกทีก็มาเจอองค์พระนอนที่นี่นะครับ ก็น่าสนใจนะครับสำหรับ ถ้ำเขาประทุนนะครับที่เขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ ใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวชมนะฮะก็ไม่ผิดหวังนะครับถ้ำที่นี่สวยมากนะฮะ แล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับสามารถที่จะไปเช้าเย็นกลับได้ ก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับที่น่าเที่ยวนะครับเชิงอนุรักษ์นะครับ วัดถ้ำเขาประทุนนะครับที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ ขอบคุณครับ